สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้ NTP Channel นะเปิดตัวมาแบบอลังการนะครับผมโมโรฮะนะ ว้าวได้ตัวนี้มานะครับผมเป็นตัวธาตุไฟเนาะ นี่นะเป็นตัวนี้นะครับผมโมโรฮะนะผมก็เปิดเล่นๆนะครับผมใน ID ป้ายแดงนะอ่ะเหลืออีก50 ruby นะเปิดเล่นๆกันต่อดีกว่า เปิดปุ๊บได้โมโรฮะมาเฉยเลยนะเดี๋ยวก็น่าจะทำการรีวิวนะครับผมโมโรฮะนะ ก็อาจจะมีใครรีวิวไปหรือเปล่า น่าจะยังไม่มีใครรีวิวโมโรฮะไปนะเดี๋ยวผมก็ขอรีวิวเป็นคนแรกเลยได้ไหม โอเคไปได้โมโรฮะมาได้ตัวมารีวิวแล้ว1ตัวนะครับผมก็จัดกันเลยดีกว่านะ ID ป้ายแดงนะครับผมดวงมันมาว่ะ อ่ะแล้วก็ผมก็สุ่มได้มูลเยลลี่ด้วยนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้อัดคลิปนะเพราะว่า ID ป้ายแดงเนี่ยผมเขาเรียกว่าไงอ่ะมันเหมือนเป็น ID ส่วนตัวเนาะคือไม่ค่อยได้อัดคลิปเวลาเล่นเนาะผมก็ทำการสุ่มกาชา ธาตุมืดปิดท้ายไปนะได้มูลเยลลี่มานะครับผมก็แล้วก็ปั้น โคนี่นักพนันชิปขึ้น hyper แล้วนะครับผม <coughs> ในอนาคตอาจจะมีปั้น max ก็ได้นะตัวนี้นะครับ มาเรามา ให้ความสนใจกับโมโรฮะกันต่อดีกว่านะวันนี้เราก็จะมารีวิวมันนะใน ID ป้ายแดงนะครับผม ก็ยัดกบก่อน อ่ะยัดก่อนนะครับผมให้เลเวลมัน max เนาะไม่ใช่ max ดิให้เลเวลมันเป็น140นะครับ หาตัวใส่ก่อน เอาตัว7ดาวนี่โอเคแล้วก็ อ่ะโอเค140แล้วนะครับผม อัพ อ้าวเน็ต ping <laughs> เน็ตหมุนติ้วติ้วเลยโอเคอ่ะแล้วก็ใส่เกียร์ให้หน่อยนะเป็นสายว่องไวเนาะโอเคเป็นสายว่องไวเราก็พอมีเกียร์สายว่องไวอยู่ มีอยู่อ่ะใส่ไปก่อนพลังโจมตีกายนี่โคตรเยอะเลยนะบอกเลยแร่1,500นะโอ้โหแร่เยอะมาก หาเกียร์กระดิ่งลดแร่ก่อน อ่ะเอาอันนี้ก็แล้วกัน 22% นะลดแร่นะเหลือ 1,000 กว่านะครับผมไม่พอนะขอลดแร่อีกได้ไหม เอาจากตัวไหนดีเนี่ย ยืมจากตัวไหนดี ยืมจากอ่ะแชมเปญก่อนก็แล้วกัน ใส่เกียร์ปั๊บลดแร่เหลือ700กว่าโอเคประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะก่อนเอาไปรีวิวนะครับผมก็ขออ่าน skill ของโมโรฮะก่อนนะ skill แรกนะครับผมสร้างความเสียหาย32เท่าเนาะลงในพื้นที่นะครับผมแล้วก็ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรู 50% 10 วินะครับskill ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น skill buff เนาะก็จะมีเพิ่มความเร็วในการโจมตี 250% แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 250% นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตรา critical เนาะ 30% 10 วิ เพิ่มค่าความเสียหาย critical hit นะครับผม 250% อ่ะตัวนี้ก็ความสามารถก็มีประมาณนี้นะ แล้วก็ความสามารถ hyper นะครับ ก็จะมีเพิ่มแร่ธาตุขั้น1นะ เหมือนกับ shotgun นะครับผมตัวนี้นะ เพิ่มแร่300 หน่วยนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ มาแล้วก็ไปรีวิวในด่านที่396 นะ จะไหวหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้นะ ด่าน 396 นะทุกคน ไปลองดูกันดีกว่า ผมว่าน่าจะไม่ไหวมั้ง โมโรฮะมันเลเวลไม่ max นะครับผมมันเลเวล100 กว่าเองนะวีแร่ใช้ 300 กว่าแล้ว <laughs> น่าจะมี buff collabo เดือนนี้นะ skill buff นะครับผม ระยะโจมตีก็กลางๆนะ ไม่ถือว่าไกลนะครับผมระยะโจมตีกลางๆเนาะ นี่ก็เป็น skill ที่1นะครับผมโจมตีไปปล่อยเป็นธนูออกมานะ buff หน้าป้อมหรือเปล่าผมลืมดูนะว่า buff หน้าป้อมหรือเปล่างั้นขอพัดไปก่อน ขอพัดไปก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า buff หน้าป้อมหรือเปล่านะ ปล่อยตัวมาก่อน ปั๊บ ก็ buff หน้าป้อมนะครับผมแต่ buff ไกลเนาะ ผมเพราะว่าอาจจะเป็นที่รองเท้าด้วยนะครับผมใส่รองเท้าความเร็วเคลื่อนที่ให้มันเนาะ ต่อไปนะครับผมเราก็จะลองเอาโมโรฮะเนี่ยไปลุยใน PVP กันนะ โอเคไปลุยใน PVP กันเลยดีกว่านะครับ ดูว่าโมโรฮะจะเจ๋งหรือเปล่า อุ๊ยเลื่อนลีกเป็นทอง2สวยงามเลยทุกคน โอ้โห ทีมแรกมานะครับ เจอเอเลนนะ ไป เราลองเอาโมโรฮะไปตีเอเลนดูนะว่าจะไหวหรือเปล่านะผมขอสลับตำแหน่งอะไรแป๊บหนึ่งนะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมทีมที่จะเอาไปเล่นเนาะ เอามูเยลลี่ออกก่อนนะ เพราะว่าไม่มี ตัวจุติอัพนะครับผมก็เลย <laughs> เป็นร่างธรรมดาไปก่อนนะ เกียร์ก็ยังไม่มีใส่นะ โอ้โห โดน stun นะครับผมจากตกโคนี่ตู้สล็อตนะ ทีมผมนี่บอกเลยนะครับว่าภาคพื้นเนี่ยทีมผมไม่มีตัวแท้งนะ ผมก็จะให้ตู้สล็อตเนี่ยเป็นตัวแท้งนะครับผมแล้วก็ให้ไอ้บราวนะครับผมบราวบินนะบราวแสงนะครับผมเป็นตัว stun เช่นกันนะเพราะว่าบราวเนี่ยมันจะปล่อย summon ออกมานะครับเป็นกวางเรนเดียร์เนาะ นี่เห็นไหมทุกคนเห็น summon ไหม วิเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวโมโรฮะนี่นะ <laughs> โมโรฮะนะก็ แรงนะแรงใช้ได้อยู่นะทุกคน <laughs> มันก็พอใช้ได้นะ อันนี้เป็นร่างเลเวล140นะครับผมยังไม่ max เนาะดังนั้นก็อาจจะรีวิวประสิทธิภาพไม่เต็มร้อยนะ แล้วก็เป็น ID ป้ายแดงด้วยนะ <laughs> มันก็อาจจะแบบ ไม่เต็มร้อยนะ ประสิทธิภาพตัวละครไม่เต็มร้อยนะครับผมทุกคนก็สามารถดูแล้วตัดสินใจกันเอาเองนะ แต่ตัวนี้น่าจะไม่ค่อยมีใครต้องการมั้งเพราะว่า skill มันไม่ทะลุอมตะนะส่วนมากก็คงจะต้องการพวกโทระพวกเซซุนะสองตัวนี้นะที่หลายๆคนต้องการนะครับผมโมโรฮะอันนี้ผมถือว่าฟลุกได้นะน้อยๆก็อย่างน้อยๆก็เอาตัวมารีวิวนะครับผมจะได้ดูว่าตัวมันเป็นยังไงเนาะ นี่นะครับผม skill ยิงเป็นธนูขึ้นไปบนฟ้านะแล้วก็ย้อยลงมานี่ย้อยลงมาวิสวยงามนะผมชอบนะตอนมันย้อยมันเหมือนพลุนะครับผมตอนเราปล่อยโคมไฟขึ้นไปบนฟ้านะแล้วก็แบบมีไฟย้อยลงมานะ เว้ยเท่นะเท่นะ มันออกสวยๆอ่ะมันไม่ถือว่าเท่นะแต่มันสวยงามนะ อ่ะตอนนี้เราก็โดนชิดหน้าบ้านนะครับผมตอนนี้บลาวนะเห็นไหมทุกคนบลาวก็ไปปล่อย summon กวางเรนเดียร์ stun ฝั่งตรงข้ามนะให้แบบฝั่งตรงข้ามไม่สามารถดันเรามาได้นะ แล้วก็เราก็มีโทนี่ตู้สล็อตนี่คือแบบ ที่ผมไม่จำเป็นต้องมีแทงอ่ะเอาง่ายๆก็คือไม่จำเป็นต้องมีแทง ก็สามารถยืนก็มีตัวยืนได้นะก็มี summon ในการยืนขวางได้นะครับผมนี่โคตรปวดนะบลาวนะโอ้โหบลาวไปตีบ้านเขาละ แตกหรือเปล่านั่น น่าจะชนะนะครับผมนี่ยื้อไว้ได้นะ อุ้ยวันนี้เราไม่ได้มารีวิวโมโรฮะกันแล้วหรือเปล่าเนี่ยเรามารีวิวบราวแสงกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> บราวแสงแบบเขาเรียกว่าไงอะ แย่งฟิล์มนะ แย่งความสนใจไปเลยนะบราวแสงนะ อ่ะปล่อย Ranger ออกไปโอ้โหโดนลงน้ำแข็งตั้งแต่ต้นเกมเลย อุ้ยเขามีตัวบินด้วยนะผมลืมดูนะครับผมไอโบนะเชื่อแล้วไอโบตีบ้านผมทีสองทีน่าจะแตกแล้วมั้งน่ะอุ้ยไอโบตีไม่แรงว่ะงั้นสวยเลยเราสามารถยื้อได้นะแบบนี้นะทุกคน อ่ะโดนพัดว่ะพัดมาพัดกลับครับผม อมตะผมลงน้ำแข็งสวนเลยแล้วก็ลงลูกไฟตามนี่คอมโบนรกนะ โอเคทีมนี้เราก็น่าจะชนะไปได้นะครับผม โอเคแตกไปที่เรียบร้อยโอ้โหกวางเรนเดียร์แบบ น้องกวางสายแทงอ่ะ น่ารักมากยืนแทงให้เรานะ สองรอบสุดท้ายครับผมสำหรับการ PVP เนาะโอ้โหทีมนี้น่ากลัวหนีเลยตัวแม็กขนาดนี้ผมไม่ต้องไปเล่นกับเขาแล้วแหละ ทีมนี้นะครับผมมันมีนัตสึนะทีมนี้มีนัตสึนะผมกลัวนัตสึมากนะแต่ก็อยากจะลองเจอเหมือนกันนะว่านัตสึ จะสู้ เรนเดียแล้วได้ไหม <laughs> นัตสึจะโดนเรนเดียเรา stun หรือเปล่า นี่เรนเดียร์มาขวางนะครับผม <laughs> บอกเลยว่ากวางเรนเดียร์นี่โคตรปวดนะ ดูดิ ดู stun ดิ อันนี้ตู้สล็อต stun นะ คือแบบ ทั้งตู้สล็อตทั้งกวางเรนเดียร์นะ stun รัวๆนะบอกเลย โอ้โห โอ้โห อุ้ยแต่เริ่มไม่ได้แล้วทุกคน แต่เริ่มไม่ได้แล้ว เฮ้ยเขาพัดมาว่ะ ผมพัดกลับเลย ได้เวลา combo นรก จิตลงน้ำแข็ง ปังปังปังเรียบร้อย ตายเป็นแถบ นี่แหละ combo นรกบอกเลย ว่าไงตอนนี้ โห โมโลฮะโดนแย่งซีนนะ <laughs> โอเค แต่โมโลฮะก็ใช้งานได้ดีนะทุกคนในลีกระดับนี้นะ ในลีกระดับทอง2นะครับผมก็ใช้งานได้ดีเนาะ ก็ผมถือว่าเป็นตัวธาตุไฟเนาะ เอามาเสริมทีมได้นะครับผม ทีมผมนะ ทีมป้ายแดงของผมนะ เอามาเล่นพลางๆไปก่อนได้นะ เพราะว่าทีมผมตอนนี้เนี่ยไม่มีตัวธาตุไฟเลยนะ ถ้าผมเจอแบบ ธาตุไม้หนาๆมาเนี่ยก็สู้ยากนะ ผมก็เลยได้โมโลฮามาก็ถือว่าดีนะ โอเค รอบสุดท้ายนะครับผม โอ้โห บาว01นะ มีตัวบินตัวบินเราหนีเลยนะครับผมตัวบินผมสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ ทีมนี้นะครับผมมีอุ้ยชินจังฮิมาวารินะลูเดียสนะ บอกเลยว่าคู่หูพี่น้องสุดเกรียนเพิ่มแร่ 2,000 นะ ไม่ใช่เพิ่มแร่ 2,000 ดิ เพิ่มแร่ 1,002 ตัว ปับปับ โอ้โหเขาวิ่งไวมากเลย ชินละเขาแบบพุ่งอย่างกระจรวดนะ โอเค ชินละเขาแตกแล้วนะครับผม ตอนนี้ทีมผมก็น่าจะไหวนะเพราะว่าทีมผมเนี่ยมันมีสตันเยอะนะ อุ้ยแต่โดนชี้หน้าบ้านอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ นี่นะทีมผมมันมีสตันนะ คือแบบฝั่งตรงข้ามก็เล่นค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่าโดนสตันรัวๆนะ โดนบราวแสงสตันรัวๆโดน พนันชิปสตันรัวๆนะโดนโมโลฮะยิงตายไปด้วย เอาไป โอเค รอบนี้ชนะไปได้แน่นอนนะครับผมปังเรียบร้อยบ้านแตกนะ โมโลฮะก็โดนแย่งซีนเหมือนเดิม โมโลฮะก็โดนแย่งซีนเหมือนเดิม โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวโมโลฮะเนาะ ก็มันไม่เหมือนการรีวิวโมโลฮะ มันเหมือนการรีวิวบาวแสงกับโคนี่นะพนันชิปมากกว่า ก็มีประมาณนี้แหละอะ skill ก็เป็นยังไงทุกคนก็สามารถดูแล้วก็ตัดสินใจได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามมาช่อง YouTube เต้ NTP Channel ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย